สวัสดีทุกท่านครับมาวันนี้ก็
รู้ว่าจะมาหลอกผมเนี่ย
ง ดเรื่องรถไปก่อน วันนี้มาดูเรื่องบ้านก่อน มาดูพื้นบ้านก่อน บ้านข้างหน้าสุดก็วันนี้ก็มาดูช่าง จะลงเสาเข็มครับเป็นเสาเข็มกวงครับหกเหลี่ยม
เราสับดังอยู่อะพี่
เป็น เจาะลงไปแล้วก็หย่อนเสา <coughs> ก็ เป็นต่อเติมครับ เพราะว่าถ้าลงปั้นเสา ปั้นจันไม่ได้ครับเพราะว่าบ้านสะเทือนต้องลงเข็มแบบนี้
นึกว่าน้าไปเอกกุหลาบมั้งนะ
ไม่กุหลาบไหม
เออผมจะ
1 2 3 4 5 6 7 7 7 14 14
เอาเซ็ตคนไปเก็บกุหลาบอยู่เนี่ย ไม่ไป แล้วไปเอาขนมปังตัวไหน
ใครที่
ว่าไงไปแล้วนะ
ช่างทำบ้านครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปดูเรื่อยๆครับอาจจะเป็นบ้านหลังนี้ว่า ตอนลงเสาเข็มแล้วก็ตอนเทพื้นตอนปูกระเบื้องจะออกมายังไง ก็ ตอนนี้ก็ให้ดูช่างเขาเจาะลงเสาเข็มก่อน
เดี๋ยวแม่เขาไปเอาเองเลยว่าไป
ไม่ไปนะ ไม่ไปไม่เป็นไร ไม่ไปเดี๋ยวผมไปนู่นเปียกฟิชชิ่ง พ่อโป๊ะ นะ